Rank EPIC ครับเป็น rank ที่หลายคนเนี่ยบอกว่ายากที่สุดในเกม Mobile Legends ครับเพราะว่ามันมีแต่ลิงครับมันมีแต่สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่ไม่มีความนึกคิดนะครับซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยคือมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันเต็มไปด้วยยอดมนุษย์และก็จอมยุทธที่พยายามจะเล่น meta แปลกๆกัน แต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยเจอทีมแบบไหนนะครับเอาจริงแล้วเนี่ย rank EPIC เนี่ยมันเป็น rank ที่เป็นเหมือนบททดสอบของคนที่พยายามจะมาเล่นเกม Mobile Legends นะครับหลายคนพยายามจะมาลองเล่น Mobile Legends ครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็มาตกม้าตายอยู่ที่ rank EPIC ซึ่งมันเป็น rank ที่ไม่ได้สูงเลย แต่มันก็ดันเป็น rank ที่หลายคนเนี่ยติดแงกอยู่นะครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ทุกคนเนี่ยเจอปัญหาเหมือนกันนะก็คือเป็นปัญหาเพื่อนร่วมทีม ซึ่งด้วยเกมที่มันหลากหลายทางเชื้อชาติขนาดนี้เราอาจจะไม่สามารถพูดให้มันเข้าใจกันได้หมดนะครับเราก็ได้แต่กูกูกากาอูอีอูอีพยายามจะดัน rank กันไปนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่เราเนี่ยจะหวังพึ่งพาได้นะแล้วถามว่าวิธีที่เราเนี่ยจะหลุดพ้นจากนรกขุมนี้ไปเนี่ยเราจะใช้วิธีไหนครับคือเอาจริงแล้วเนี่ยผมก็มีวิธีของผมเองนะแล้วก็อยากจะมาแชร์ในวันนี้ด้วยซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยการแก้ปัญหาของเพื่อนร่วมทีมนะครับก็คือส่วนมากเนี่ยผมจะเห็นคนแก้ปัญหาด้วยการกด 5 กับเพื่อนนะครับซึ่งให้ตายเถอะครับใครมันจะมีเพื่อน 5 คนตลอดเวลาส่วนตัวสำหรับผมนะคือผมกดดูโอเนี่ยก็ยากแหละส่วนมากเนี่ยผมจะกดเป็นดูโอกับเหมือนจะเป็นคน Japan หรือ Korean นี่แหละเขาก็สามารถเป็น support ที่ดีให้ผมได้นะครับผมก็เลยกดกับเขาตลอดแต่ว่าบางทีเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่างมากดกับเราแล้วเราเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักเขาด้วยแค่บางทีเขาเชิญมาเราเชิญไปเราก็เล่นด้วยกันนะครับแต่ก็อย่างที่พูดไปครับว่ามันไม่สามารถมาเล่นด้วยกันได้ตลอดสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จำเป็นต้องพึ่งตัวเองนะครับซึ่งมันก็เป็นวิธีที่ผมเนี่ยใช้นะครับอ่ะมันจะมีอะไรบ้างครับมาฟังกันเลยคืออันดับแรกนะครับผมมองว่าเราเนี่ยควรจะรู้ก่อนว่าเราเนี่ยควรจะทำอะไรเราควรจะศึกษาเกมนะครับศึกษาตัวละครศึกษา meta ครับศึกษาวิธีการเล่นตัวละครนั้นๆครับการเดินเกม position การยืนเนี่ยแต่ละเลนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันแล้วครับถามว่าเราควรจะรู้ทั้งหมดไหมไม่ครับเราเนี่ยอยากจะเล่นเลนไหนเราก็ศึกษาเลนนั้นแหละครับแต่ถามว่าเรารู้ทั้งหมดเนี่ยมันก็ดีไหมมันก็ดีครับคือการที่เราเนี่ยรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็รู้ว่าเพื่อนกำลังจะทำอะไรมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีการตัดสินใจที่มันเด็ดขาดขึ้นแล้วก็แม่นยำขึ้นครับซึ่งมันเป็นอะไรที่เกม MOBA นะครับมันต้องทำนะครับการจะศึกษาตัวเกมแล้วก็รูปแบบเกมเนี่ยมันเป็นอะไรที่เกม MOBA เนี่ยขาดไม่ได้จริงๆครับแล้วถามว่าเราจะศึกษาได้ที่ไหนครับก็มันมีเต็ม YouTube เยอะแยะเลยครับคือไม่ว่าจะเป็นเหล่า creator หน้าใหม่หรือว่าหน้าเก่าเนี่ยก็จะมีอาจารย์อยู่แล้วนะครับเป็นอาจารย์สอนวิชา Mobile Legends ในคาบ YouTube นะครับใครจะไปดูก็มันมีเต็ม YouTube อยู่แล้วนะแล้วคือบางคนอาจจะบอกว่าคือเอ้ยกูอยากเล่นสนุกสนุกอ่ะไม่ต้องศึกษาอะไรอย่างเงี้ยกูเล่นของกูไม่ได้เหรอมึงจะเล่นสนุกสนุกมึงก็กดโหมดธรรมดาสิว่ามึงจะกด rank ทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคคือมีหลายคนมากๆนะที่ผมเนี่ยเจอเวลาลง rank แล้วคือ บอกว่าเอ้ยมึงจะจริงจังกันทำไมวะมึงจะซีเรียสกันทำไมมันก็แค่เกมมันก็แค่เกมครับแต่มันเป็นเกมที่มีโหมด rank ไอสัตว์นี่คือ rank ถ้าไม่อยากได้ rank เนี่ยมึงจะกด rank ทำไมวะโอเคโอเคผมใช้อารมณ์มากเกินไปมันอาจจะหลุดหัวข้อได้นะผมขอโทษนะครับโอเคเราไปข้อต่อไปกันดีกว่านะโอเคต่อไปเราจะพูดถึงสไตล์แล้วก็วิธีการเล่นของผมนะครับก็คือว่ามันเป็นการเล่นแบบ play for yourself นะครับก็คือว่าเป็นการเล่นเพื่อตัวเองเป็นการเล่นแบบเห็นแก่ตัวนะครับไม่ต้องไปสนใจทีมมากสนใจแค่ตัวเองเนี่ยก็พอแล้วครับพยายามทำยังไงก็ได้อะให้ตัวเองเกิดนะครับซึ่งมันก็ไม่สามารถทำได้กับทุกตัวละครที่มันมีอยู่ในเกม Mobile Legends นะครับแล้วถามว่ามันทำได้กับตัวละครแบบไหนครับก็คือว่าไอ้ตัวละครนั้นครับมันต้องมีความสามารถในการแบกทีมส่วนมากที่ผมเจอเนี่ยมันจะเป็นตัว late game ซะมากกว่าหรือถ้าให้พูดง่ายๆก็แค่เราเนี่ยหยิบตัว meta มานะครับซึ่งตัว meta เนี่ยมันเก่งอยู่แล้วเนาะแล้วถ้ามันเกิดเนี่ยมันก็สามารถคุมรูปเกมได้ทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นง่ายขึ้นนะครับแต่คือตัว meta ส่วนมากมันก็นะครับโดนแบนหรือว่ามันก็มีคนแย่งเล่นกันนะเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่งกันขนาดนั้นนะครับมันก็ยังมีตัวหลุดมาบ้างเพราะอย่างที่บอกครับว่าไอ้ Mobile Legends เนี่ยตัว meta แม่งโคตรเยอะเพราะฉะนั้นนะครับก็คือมันขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณเนี่ยจะเลือกตัวละครไหนมาบางทีเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นตัว meta ครับขอแค่ตัวละครนั้นเนี่ยมันสามารถแบกทีมได้และคุณก็มั่นใจในตัวละครนั้นด้วยเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าถ้าตัวละครนั้นมันไม่ work ก็เปลี่ยนนะครับอย่าไปฝืนเยอะโอเคถ้าจะให้ผมเนี่ยสรุปง่ายๆเลยก็คือการเล่น play for yourself เนี่ยเป็นการเล่นที่ส่วนมากเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งที่ไม่ใช่ tank แล้วก็ support นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่ามันต้องเล่นแบบเห็นแก่ตัวซึ่ง tank กับ support เนี่ยเล่นอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็คือว่าใครอยากจะเล่นแบบว่าสไตล์เนี่ยก็ผมแนะนำเป็นป่า carry กลางหรือไม่ก็เลน EXP นะแล้วก็ต้องเป็นตัว damage ด้วยนะไม่ใช่ตัวแบบ ตัวแท้งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะ work นะครับสำหรับผมนะเพราะว่าผมเนี่ยเล่นแต่ carry แล้วก็ป่านะครับแล้วก็กลางซึ่งป่าเนี่ยไม่ได้เล่นแล้วเพราะว่าแม่งเล่นยากแล้วก็มันค่อนข้างจะพังง่ายด้วยผมก็เลยไปเล่น carry แล้วกันสนุกกว่าเยอะแล้วก็แบกทีมได้ด้วยแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นข้อที่3นะคือเป็นข้อที่ผู้เล่นเกม MOBA ในมือถือเนี่ยไม่ค่อยจะสนใจกันซึ่งก็คือการเลือกตัวละครครับมันจะมีการเลือกตัวละครที่มันแบ่งเป็น phase ใช่ไหมซึ่งโดยการที่มันแบ่ง phase กันเลือกเนี่ยหรือว่าสลับกันเลือกเนี่ยมันทำให้เกมเนี่ยสามารถเคาน์เตอร์กันได้ด้วยการที่เราเนี่ยถ้าเห็นทีมตรงข้ามเลือกตัวละครมาแบบไหนเราก็แก้ไปแบบนั้นครับแต่ว่าหลายคนครับคือมีจิตใจที่แน่วแน่ครับแล้วก็ อยากจะเล่นตัว main ตัวเองอยากจะปั๊มแต้มปั๊มอะไรก็ตามแต่ซึ่ง <laughs> เอาจริงแล้วเนี่ยในกรณีที่คุณเนี่ยมีฝีมือเท่ากับทีมตรงข้ามแล้วทีมตรงข้ามเนี่ยเขามีตัวละครที่มันแข็งแกร่งกว่าเราแล้วก็คือในกรณีที่มันมีฝีมือเท่ากันน่ะตัวละครมันก็ต้องมีส่วนเกี่ยวอยู่แล้วเนาะว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้ชนะนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมอยากจะให้ผู้เล่นในมือถือเนี่ยสนใจกันนิดนึงแต่ถามว่ามันไม่ต้องเคาน์เตอร์ได้ไหมมันก็ได้ครับแต่ว่าผมแค่บอกวิธีในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การชนะนะแล้วถามว่าเราควรจะเคาน์เตอร์ยังไงนะครับซึ่งมันก็ ดูค่อนข้างจะอาจจะง่ายหรือว่าไม่ง่ายสำหรับบางคนก็ได้นะ ก็คือดูในเว็บนะครับว่าตัวละครไหนเนี่ยมันแพ้ตัวละครไหน แล้วตัวละครไหนเนี่ยควรจะเอาไปแก้ตัวละครไหน แล้วถ้าจะให้พูดตามตรงนะก็คือว่ามันค่อนข้างจะยากนะครับ ใครเขาจะมาจำได้ว่าตัวไหนเนี่ยมันแก้ตัวไหนได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่หลายคนเนี่ยไม่ชอบที่จะเลือกตัวเคาน์เตอร์ ไม่ใช่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่อยากทำครับ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะไม่รู้นะ เอาจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะง่ายสำหรับคนที่มีมือถือ 2 เครื่องที่สามารถเปิดเว็บดูได้ในขณะเล่นเกม หรือว่าใครมีคอมเนี่ยก็อาจจะง่ายขึ้นไปอีกนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะดูยุ่งยากอยู่ดีนะครับ มันก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ตัดสินใจที่จะทำอะไรแบบนี้ เพราะว่ามันค่อนข้างจะอย่างที่พูดแหละ มันน่าหงุดหงิดที่เราเนี่ยต้องมาเปิดเว็บทุกครั้งที่เจอตัวละครที่เราไม่รู้ว่ามันต้องแก้ยังไง แต่ว่าผมก็มีวิธีแก้ให้นะ ก็คือคุณเนี่ยควรจะใช้ประสบการณ์ที่เคยเล่นเกม Mobile Legends มา แล้วก็ลองคำนวณดูครับว่าตัวไหนเนี่ยมันชนะตัวไหน จากประสบการณ์ของคุณเองนั่นแหละครับ ถ้าคุณเคยเล่นตัวเนี้ยแล้วมันชนะ คุณก็เล่นตัวนั้นไป หรือว่าคุณเนี่ยมี Database ที่มันเป็นข้อมูลของตัวละครนั้นๆ คุณก็เอาออกมาใช้ครับ ว่าตัวละครเนี้ยมันควรจะแพ้ตัวอะไร ตัวละครเนี้ยมันควรจะเอาไว้แก้ทางตัวอะไร มันก็จะดูซับซ้อนประมาณนึง แต่ผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์มากๆครับ ข้อต่อไปครับเป็นข้อสุดท้ายนะ ซึ่งเป็นข้อที่หลายคนเนี่ยทำไม่ได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการควบคุมอารมณ์ของตัวเองครับ คือในเกม MOBA นะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่เรื่องชื่อเรื่องการ หัวร้อนกันนะครับ ซึ่งเกมมันถูกออกแบบมาให้หัวร้อนได้ง่าย ผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ ซึ่งมันเป็นกับ MOBA ทุกเกม เอาจริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีใครที่มันไม่หัวร้อนหรอก แต่ว่าสิ่งที่คุณเนี่ยควรจะทำเมื่อคุณหัวร้อนแล้วเนี่ยก็คือการควบคุมอารมณ์ของตัวเองครับ คือถ้าคุณใช้อารมณ์นำเนี่ยรูปเกมเนี่ยไม่มีทางดีขึ้นแน่นอนครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องแพ้อยู่ดี ซึ่งเรามาเล่นเพื่ออะไรครับ เพื่อชัยชนะ เราก็ต้องคุมอารมณ์ตัวเอง ถึงแม้เกมมันจะแย่แค่ไหน ถึงแม้ทีมจะโยนมากแค่ไหนเนี่ย เราก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองครับ เป็นป่าก็ฟาร์มไปเก็บ object เป็นกลางก็เดิน gank อยู่ เป็น carry ก็ยังคงต้องฟาร์มอยู่ ถึงแม้จะโดนไล่ฆ่าไม่รู้กี่ kill แล้วก็ตาม สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องกลับมาดูตัวเองนะครับ ในเมื่อทีมมันพังหัวร้อนกันหมดแล้วเนี่ย เราก็ต้องหวังพึ่งตัวเองนะ มันก็อย่างที่ใครสักคนเนี่ยเคยพูดไว้ครับว่า this is a book แปลว่าถ้าเราไม่ยอมแพ้เนี่ยก็ไม่ถือว่าแพ้นะครับ อ่ะโอเคโอเค this is the book อ่ะมันแปลว่านี่คือหนังสือนะสำหรับน้องๆที่ไม่รู้ภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ผมพูดปั่นเฉยๆนะ มันเป็นมุกจากหนังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นนะ อย่าจำไปนะครับ โอเค สรุปเรื่องอารมณ์นะครับ ก็คือเราเนี่ยควรจะคุมอารมณ์ให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นในเกมหรือว่าในชีวิตจริงก็ตามครับ คือถ้าเราเนี่ยหลุดอารมณ์ไปแล้วใช้อารมณ์นำเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่มันไม่จบสวยอย่างแน่นอนนะครับ ก็คือเราแค่ต้องทำหน้าที่ของตัวเองในเกมให้มันได้ดีที่สุด พยายามฟาร์มพยายามแก้สถานการณ์ไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีปาฏิหาริย์ก็ได้นะ แต่ว่าถ้ามันไม่มีเนี่ยก็ถือว่าเราเนี่ยทำเต็มที่แล้ว ตานี้แพ้ตาหน้าเอาใหม่ครับ หรือว่าถ้าตานี้แพ้แล้วตาหน้าแพ้ก็ออกเกมครับ พักผ่อนจิบกาแฟ แล้วก็นอน คนเหี้ยอะไรจิบกาแฟแล้วก็นอน แต่ก็ช่างมันเถอะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีแค่นี้ ซึ่งมันก็จะเป็นประสบการณ์แล้วก็วิธีที่ผมเนี่ยใช้ในการเล่น rank Epic นะครับ โอเคครับ ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีแค่นี้นะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผมเนี่ยมานั่งแพร่มให้ฟังกันแล้วกัน กับประสบการณ์ในนรกขุมที่ 7 กับ rank Epic นะครับ ซึ่งก็เป็น rank ที่อย่างที่บอกครับ มันผ่านยากจริง ๆสำหรับคนที่มาเล่นใหม่ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเรามีความพยายามนะครับ มันก็จะสามารถผ่านไปได้ในที่สุด ยังไงก็ตามนะครับ เล่นเกมอย่างมีสตินะ เราเล่นเกมครับ อย่าให้เกมเล่นเราหึก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์